สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการสุขกายสุขใจกับแพทยสภาและดิฉันสุภดาวิจักรชบงค่ะวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักโรคทรวงอกนะคะและตอนนี้เราอยู่กับนายกสมาคมศัลยแพทย์ทรวงอกแห่งประเทศไทยพลโทนายแพทย์นพดลเพ็ญกิติสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
อาจารย์นพดลคะสมาคมศัลยแพทย์ทรวงอกแห่งประเทศไทยนั้นก่อตั้งมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ครับสมาคมเราก่อตั้งมาตั้งแต่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด
ค่ะ
นะครับ ก็จุดประสงค์ เพื่อ รักษาคนไข้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคทรวงอกที่จำเป็นต้องผ่าตัดนะครับ
ค่ะคำว่าโรคทรวงอกในที่นี้เนี่ยตั้งแต่ตรงระดับไหนถึงระดับไหนคะอาจารย์
ครับตั้งแต่ระดับคอลงไปถึงกระบังลมครับ
อืมค่ะ
ก็มีทั้งอวัยวะตั้งแต่ปอดหัวใจหลอดอาหารเส้นเลือดใหญ่ที่อยู่ภายในทรวงอกครับ
ค่ะ แล้วสำหรับสมาคมศัลยแพทย์ทรวงอกแห่งประเทศไทยนั้นตอนนี้มีสมาชิกเนี่ยมีอาจารย์หมอเนี่ยมีกี่ท่านคะ
สมาชิกสมาคมเราตอนนี้มีทั้งหมด สองร้อยสิบสอง ท่านนะครับ
ค่ะ
แต่ก็มีอาจารย์ผู้ใหญ่ซึ่งรีไทร์ไปแล้วไม่ผ่าตัดจริงๆตอนนี้ ถือว่าค่อนข้างขาดแคลนหมอผ่าตัดหัวใจในประเทศไทยพอสมควร
สาเหตุที่ขาดแคลนเพราะอะไรคะ
อันที่หนึ่งคือเป็นสาขาที่ทำงานหนักใช้เวลาเรียนหลายปี แล้วก็
ค่ะ
การผ่าตัดแต่ละครั้งเนี่ยใช้เวลานานแล้วก็จะเหนื่อยมากกับคนไข้อะฮะเพราะว่าผ่าตัดเสร็จจะต้องดูแลหลังผ่าตัดอีกจะต้องเฝ้าคนไข้อยู่นานกว่าคนไข้จะปลอดภัยครับ
อืมค่ะอาจารย์นพดลคะถ้าพูดถึงที่บอกว่า เรียนเนี่ยเรียนหนักมากกว่าหมอธรรมดาเล่าให้ฟังสักนิดนึงได้ไหมคะว่าต้องไปเรียนอะไรเพิ่มบ้างแล้วเรียนกี่ปีคะ
คือหลักสูตรตอนนี้มีสองหลักสูตรนะครับ หลักสูตรแรกก็คือจบศัลยกรรมทั่วไปสี่ปี
ค่ะ
แล้วก็มาต่อเขาเรียกต่อยอด
ค่ะ
เป็นหมอผ่าตัดด้านหัวใจและปอดเนี่ยอีกสองปี
ค่ะ
ก็รวมเป็นหกปี
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
หรืออีกโปรแกรมหนึ่งก็คือสมัครเข้าเรียนศัลยกรรมทรวงอกเลยก็โปรแกรมห้าปีจะอยู่ศัลยกรรมทั่วไปสามปีแล้วก็ต่อยอดมาอยู่ทางกับหมอทางผ่าตัดหัวใจเนี่ยอีกสองปีก็เป็นห้าปีแต่แต่ห้าปีเนี่ยจะได้เขาเรียกบอร์ดนะฮะเขาจะ
ค่ะ ค่ะ โอ้โห
เรียกวุฒิบัตรเดียวห้าปี
ค่ะ
แต่ถ้าพวกเรียนหกปีเขาจะได้วุฒิบัตรของศัลยกรรมทั่วไปด้วย
ค่ะโอ้โห
นะครับ
แสดงว่าคุณหมอแล้วก็อาจารย์หมอแต่ละท่านถ้ามาทางด้านศัลยกรรมทรวงอกนั้นเรียนหนักมากๆเลยนะคะแล้วในส่วนของสมาคมศัลยกรรมทรวงอกแห่งประเทศไทยล่ะคะ
อ๋อครับ
ทำอะไรบ้างคะนายก
สมาคมเราก็คือรวบรวมสมาชิกในพวกที่ผ่าตัด คือหมอผ่าตัดหัวใจอยู่ด้วยกันเนี่ยนะครับเพื่ออันที่หนึ่งก็คือคือให้ความรู้คือไอ้เทคโนโลยีด้านการผ่าตัดหัวใจเนี่ยไปเร็วมากในปีหนึ่งเนี่ยเราจะมีประชุมหลายครั้งพอสมควร
ค่ะ
ประชุมหลักๆสักสามครั้ง
ค่ะ
เพื่อให้ความรู้กับสมาชิกกับผู้เกี่ยวข้องคือสมาคมเราสมาชิกน้อยจริงแต่เราจะต้องดูแลอันที่หนึ่งก็คือพวกนักหัวใจปอดเทียมแล้วอันที่สองก็คือพวกพยาบาลที่อยู่ ไอ ซี ยู ของหัวใจเนี่ย
ค่ะ
เพราะเจ้าหน้าที่พวกนี้พยาบาลพวกนี้จะต้องมีความรู้ด้วยว่าคนไข้เกิดอะไรขึ้นปุ๊บเขาสามารถที่จะตาม
อืม ค่ะ
แพทย์ได้ทันแล้วแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้
ค่ะ สำหรับสมาชิกที่จะมาอยู่ในสมาคมศัลยแพทย์แห่งประเทศไทยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของโรคทรวงอก เข้ามาจากที่ไหนบ้างคะอาจารย์
ตอนนี้เราเปิดการอบรมเองเขาเรียกเปิดอบรมแพทย์ประจำบ้านพอพวกที่จบแพทย์ประจำบ้านสาขาเราแล้วถึงจะสามารถสมัครเป็นสมาชิกสามัญของสมาคมได้
ค่ะ ค่ะ
นอกจากบางท่านที่ทำคุณประโยชน์ให้กับสมาคมหรือชาวต่างชาติที่เข้ามาเลคเชอร์ให้เราบ่อยๆเราอาจจะเชิญพวกท่านเหล่านี้มาเป็นสมาชิกกิตติมศักดิ์ของสมาคมด้วย
ค่ะ
นะครับ
นอกจากการรวมตัวกันเพื่อให้ความรู้แล้วในส่วนของการทำกิจกรรมล่ะคะ มีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจบ้างคะ
เออกิจกรรมเราก็พยายามจะให้ความรู้กับประชาชนทั่วไปนะครับก็คือออกหน่วยหัวใจสัญจรไปรับตรวจคนไข้ข้างนอกบ้างตามต่างจังหวัดที่ไม่มีหมอหัวใจหรืออะไรพวกนี้
ค่ะ
เราอาจจะร่วมกับสมาคมแพทย์โรคหัวใจ
ค่ะ
เพื่อไปดูแลคนไข้ที่อยู่ห่างไกลนะครับก็คือกับการให้ความรู้นะครับแต่เมนหลักจริงๆเนี่ยตอนนี้เรายังไปตรงนั้นยังถือว่าน้อย
อืมค่ะ
แต่เมนหลักก็คือรักให้ความรู้กับสมาชิกของเราเพื่อที่จะรักษาคนไข้ได้อย่างดี
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ เห็นเมื่อสักครู่นี้ทางอาจารย์นพดลบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณหมอที่เกี่ยวกับโรคศัลยกรรมทรวงอกตอนนี้ขาดแคลน ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยได้มีการวางกลยุทธ์หรือวางแผนไหมคะว่าจะมีการเพิ่มบุคลากรทางการแพทย์ด้านนี้ยังไงบ้างคะ
เอ่อเราพยายามมานานแล้วแต่ด้วยปัจจัยหลายอย่างนะครับทางด้านอันที่หนึ่งคนไม่ค่อยอยากเรียนเพราะงานหนัก
ค่ะ
งานหนักกว่าสาขาอื่นอันที่สอง เอ่อ รายได้ก็เหมือนกับสาขาอื่นซึ่งเรียนไม่หนัก
ค่ะ
นะครับอันที่สามเนี่ยในของกระทรวงเองเนี่ยตอนนี้มีน่าจะในประเทศไทยของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยมีศูนย์หัวใจในต่างจังหวัดอยู่รวมทั้งหมดประมาณสิบแปดศูนย์
ค่ะ
นะครับซึ่งพอสิบแปดศูนย์เนี่ยฟิลด้วย หมอ ซี วี ที หมอศัลยกรรมทรวงอกเนี่ยประมาณศูนย์ละห้าคน
อืมค่ะ
มันก็ค่อนข้างจะจะอิ่มตัวแล้ว พอหลังจากนั้น
ค่ะ
การที่จะเทรนนิ่งเนี่ยจะต้องมีโควต้า
ค่ะ
มีต้นสังกัดของของกระทรวงหรือของสถาบันที่จะส่งเรียน
ค่ะ
พอพอโควต้าเต็มก็ไม่มีสิทธิ์ส่งมาเรียนแล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม ค่ะ เอ๊ะ แล้วแบบนี้ในอนาคตข้างหน้าเนี่ย การที่คุณหมอด้านนี้ขาดแคลนเนี่ย มันจะนำไปสู่ปัญหาอย่างอื่นไหมคะ
ก็ก็คงมีครับในอนาคตแต่แต่คงอีกสักระยะหนึ่ง ในช่วงนี้น้องๆจบมาค่อนข้างเยอะในโรงพยาบาลศูนย์ทั้งหลายมีใช้ได้แล้วแต่พอในอนาคตอีกสิบปีข้างหน้าเนี่ยมองว่าน่าจะเริ่มขาด เพราะว่าอาจารย์ผู้ใหญ่ก็เกษียณไปอาจารย์โรงเรียนแพทย์เกษียณไปการที่ฟิลเข้ามาอาจจะไม่ทันการ
ค่ะ ค่ะ สุดท้ายนะคะ อยากให้อาจารย์นพดลฝากอะไรถึงคุณผู้ชม หรือว่าน้องๆที่กำลังเรียนหมอแล้วกำลังอยากจะเป็นหมอด้านโรคทรวงอกเชิญค่ะ
ครับก็ฝากน้องๆว่าหมอด้านนี้เป็นหมอที่ อาจจะถือว่า มีการ ช่วยเหลือคนไข้ในโรคที่หนักมันเป็นความภูมิใจของเราที่ คนไข้หนักๆแล้วเราผ่าตัดแล้วรอดไปได้เขามีชีวิตเป็นปกติเนี่ยจะเป็นความภูมิใจอย่างสูงในวิชาชีพแพทย์ นะครับเพราะว่า คนไข้ที่เดินจะไม่ไหวแล้วนอนมาอะไรเนี่ยฮะพอเราผ่าตัดเสร็จก็เขาจะดีเหมือนคนปกติ ครับขอบคุณครับ
ค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆของสมาคมศัลยแพทย์ทรวงอกแห่งประเทศไทย ตอนนี้ต้องขอขอบคุณพลโทนายแพทย์นพดลเพ็ญกิตินะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ และตอนนี้ค่ะ เราอยู่กับกรรมการบริหารสมาคมศัลยแพทย์ทรวงอกแห่งประเทศไทย นอกจากนั้นแล้วนะคะ นายแพทย์ท่านนี้ค่ะ ก็ยังเป็น ศัลยแพทย์หัวใจทรวงอกและหลอดเลือดจากสถาบันโรคทรวงอก ตอนนี้เราอยู่กับอาจารย์เกรียงไกรนามไทยสงฆ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ อาจารย์เกรียงไกรคะ ในฐานะที่อาจารย์เป็นศัลยแพทย์ก็คือคุณหมอผ่าตัดด้านหัวใจ ด้านทรวงอก แล้วก็ในส่วนของหลอดเลือด ตอนนี้สถานการณ์การเจ็บป่วยของคนไทยเนี่ยมาหาคุณหมอด้วยโรคอะไรเยอะที่สุดคะ
ครับ
ในสามแบบนี้
ฮะโดยส่วนใหญ่แล้วปัจจุบันเนี่ยการผ่าตัดเนี่ยจะเป็นการผ่าตัดหัวใจสักเกือบ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับสำหรับการงานผ่าตัดหัวใจนะครับส่วนอื่นก็จะเป็นโรคปอดบ้างซึ่งในอดีตเนี่ยค่อนข้างเยอะแต่เดี๋ยวนี้ก็ดูลดลดน้อยลงนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นผ่าตัดหัวใจซะเป็นส่วนใหญ่ครับ
ค่ะ ค่ะ คนที่เจ็บป่วยแล้วมาหาอาจารย์เกรียงไกรให้ผ่าตัดหัวใจนั้น เขาเป็นโรคหัวใจด้านไหนมาก่อนคะ ถึงต้องมาผ่าตัด
คือโรคส่วนใหญ่ที่เราทำปัจจุบันนี้ก็จะเป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดหรือว่าเส้นเลือดหัวใจตีบนะครับแล้วก็โรคที่เป็นอันดับสองที่รองลงมาแต่ว่าก็ถือว่ายังเยอะอยู่ก็คือโรคลิ้นหัวใจนะครับรีพวกลิ้นหัวใจพิการเนี่ยก็จะยังถือว่าเยอะอยู่ในโรคพวกนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ แล้วความเสี่ยงล่ะคะของคนที่เจ็บป่วยด้วยโรคนี้ เวลาเข้ารับการรักษาแล้ว ภาวะความเสี่ยงหรือว่าโอกาสรอดนั้นมีเยอะไหมคะ
สำหรับคนป่วยแล้วเนี่ยที่ต้องมารับการผ่าตัดหัวใจเนี่ยจริงๆก็จะมีความเสี่ยงของการรักษาอยู่ระดับหนึ่งนะครับก็ไม่น้อยไม่มากแต่ว่าก็เป็นสิ่งจำเป็นที่คนไข้จะต้องรับทราบรับรู้ว่ามันก็มีความเสี่ยงเหมือนกันเพราะว่าการผ่าตัดรักษาหัวใจเนี่ยเป็นเรื่องซึ่งยุ่งยากซับซ้อนพอสมควรครับคือไม่ใช่ว่าเป็นโรคที่ง่ายๆแต่ยังไงก็ตามเนี่ยเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยเราก็มีการพัฒนาไปค่อนข้างเยอะนะครับโดยเฉลี่ยความเสี่ยงของการผ่าตัดรักษาเนี่ยสำหรับโรคหัวใจก็ประมาณ
ค่ะ อืม ค่ะ
หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็มีโอกาสปลอดภัยก็มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่ยังไงก็ตามความเสี่ยงก็ยังมีอยู่นะครับเมื่อเทียบกับการรักษาโรคอื่นๆแล้วก็ยังถือว่าค่อนข้างสูง
อืมค่ะ ค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องของ เอ่อ บุคลากรทางด้านการแพทย์โดยเฉพาะคุณหมอผ่าตัดล่ะคะ
ครับ
ในปัจจุบันนี้สัดส่วนของคุณหมอกับคนไข้เนี่ยมีสัดส่วนที่สัมพันธ์กันแค่ไหนคะ
ถ้าพูดถึงจำนวนศัลยแพทย์ปัจจุบันนะครับในประเทศไทยเนี่ยก็มีอยู่ตามสถิติตามที่เป็นสมาชิกของสมาคมเนี่ยก็มีอยู่ประมาณสองร้อยกว่าท่านนะครับสองร้อยกว่าท่านต่อประชากร
สองร้อยกว่าท่านต่อประชากร หกสิบเจ็ดล้านคน
อ่าใช่ครับถูกต้องนะครับซึ่งก็แต่จริงๆเราก็จะมีจำนวนผ่าตัดคนไข้ก็ผ่าปีหนึ่งประมาณ หมื่นถึงสองหมื่น ราย
ค่ะ
ในจำนวนหกสิบเจ็ดล้านคนของเราเนี่ยนะครับก็จะใช้หมอประมาณเนี้ยประมาณจริงๆสองร้อยกว่าท่านเนี่ยก็จะมีเกษียณไปแล้วประมาณ สามสิบถึงสี่สิบท่านละ
โอ้
งั้นที่ทำจริงๆตอนนี้ก็น่าจะประมาณร้อยร้อยกว่าท่านเท่านั้นเอง
แสดงว่าตัวเลขแบบนี้คือคุณหมอผ่าตัดศัลยกรรมด้านหัวใจนั้นขาดแคลนพูดแบบนี้ได้ไหมคะ
ก็มีส่วนครับก็ถือว่าขาดแคลนพอสมควรนะครับเพราะว่า ก็ยังมีคนไข้จำนวนหนึ่งซึ่งต้องรอรับการผ่าตัดรักษาอยู่อยู่พอสมควรนะครับ
ค่ะ แล้วแบบนี้ทางสมาคมเนี่ยได้มีการคิดหรือว่าวางแผนในการพัฒนาบุคลากรด้านนี้เพิ่มไหมคะ
ก็มีอยู่แล้วนะครับ เรามีการเปิด รับการเปิดเทรนนิ่งหรือการฝึกอบรมสำหรับการเป็นศัลยแพทย์เนี่ยมีอยู่ทุกปีอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ปีหนึ่งก็ก็แล้วแต่ว่า จะมีแพทย์สนใจมาสมัครเรียนมากน้อยแค่ไหนนะครับ จริงๆเราเปิดสามารถเปิดรับได้ถึงประมาณ ยี่สิบ กว่าคนต่อปี
ค่ะ
ครับ แต่ว่าพอจะมีคุณหมอมาสมัครก็จำนวนหนึ่งไม่ถึงกับเต็มนัก แต่โดยเฉลี่ยก็ประมาณสิบกว่าท่านต่อปี นั่นหมายถึงว่าทุกๆปีเราจะมีหมอศัลยแพทย์ทรวงอกเพิ่มประมาณ
ค่ะ
สิบถึงสิบห้า คน
น้อยมากๆค่ะ
ก็น้อย แต่นั้นก็เป็นจำนวนของแพทย์ที่มาที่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 มาเรียนตรงนี้นะครับ
ค่ะ แล้วสัดส่วนคนที่เข้ามารับการรักษากับการผ่าตัดแต่ละครั้งเนี่ยนะคะ คุณหมอเนี่ยวันหนึ่งถามแบบนี้เลยนะคะอาจารย์
ครับ
วันหนึ่งเนี่ยอาจารย์ผ่าตัดกี่เคสกี่รายคะ
โดยเฉลี่ยก็ หนึ่งถึงสอง ราย ต่อเคสต่อต่อต่อวันนะครับสำหรับศัลยแพทย์หนึ่งคน
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ เอากันจริงๆก็ตกประมาณ ห้า หก เจ็ด รายต่ออาทิตย์ อะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าไม่มากนักนะครับต่อศัลยแพทย์หนึ่งคน
ค่ะ ค่ะ อาจารย์เกรียงไกรคะ หลังจากที่คนได้รับการวินิจฉัยว่า เอ๊ะ เจ็บป่วยไม่สบายโดยเฉพาะเป็นโรคหัวใจที่จะต้องมารับการดูแลนั้น ส่วนใหญ่เข้ามาหาอาจารย์ด้วยโรคอะไรคะ
ส่วนใหญ่เท่าที่มีปัญหาแล้วก็เป็นปัญหาสำคัญของประชาชนคนไทยอยู่ตอนนี้นะครับก็คือ โรคเส้นเลือดหัวใจตีบหรือว่ากล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดซึ่งซึ่งก็เป็นเป็นโรคเดียวกันนะครับการรักษาของเราตอนนี้ที่
ค่ะ
ทำกันอยู่มากๆแล้วก็เป็นที่รู้จักของประชาชนทั่วไปก็คือการผ่าตัดบายพาสหัวใจนะครับก็คือการเอาเส้นเลือด
ค่ะ
ส่วนอื่นของร่างกายนะครับมาตัดต่อเส้นเลือดหัวใจนะครับเพื่อที่จะทำให้เลือดเนี่ย วิ่งไปตามเส้นเลือดแล้วก็ไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจได้ดีขึ้นนะครับ
ค่ะ ที่อาจารย์เป็นคุณหมอผ่าตัดมา คนที่อายุน้อยที่สุดที่มาทำบายพาสนั้นอายุสักประมาณเท่าไหร่คะ
คือโรคนี้โดยปกติแล้วเนี่ยจะเป็นในผู้คนที่สูงอายุนะครับ หกสิบเจ็ดสิบ ขึ้นไป แต่ปัจจุบันเนี่ยเนื่องจาก
ค่ะ
สภาพสังคมสภาพการกินอยู่ของประชาชนทั่วไปตอนนี้เนี่ย มันเปลี่ยนแปลงไปเพราะฉะนั้นคนที่อายุน้อยๆก็เริ่มเป็นกันแล้วนะครับผมก็เคยผ่าตัดคนไข้อายุไม่เกินสามสิบนะครับยี่สิบเก้าเป็นโรคนี้แล้วนะครับแล้วก็
ค่ะ
น้อยที่สุดเท่ารีบทำบายพาสเนี่ยก็ประมาณ ยี่สิบเก้า ปีนะครับ
โอ้
แล้วก็ที่เยอะที่สุดที่เราเคยผ่าตัดอยู่ก็
ค่ะ
เก้าสิบ กว่าก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นการผ่าตัดเนี่ยสามารถทำได้ทุกคนที่เป็นโรคนี้นะครับ
ค่ะ แล้วสำหรับคนที่ทำแล้วมีข้อห้ามข้อควรปฏิบัติอะไรไหมคะ
จริงๆแล้วหลังผ่าตัดเนี่ย ถ้าทุกอย่างเรียบร้อยดีนะครับคนไข้กลับบ้านไปแล้วก็ทำ
ค่ะ
ชีวิตปกติได้แล้วเนี่ยก็ไม่ได้มีข้อห้ามอะไรนะครับ ก็สามารถทำทุกอย่างได้ตามที่ สุขภาพร่างกายคนไข้ทำได้
ออกกำลังกายอะไรได้หมดเลย
จะออกกำลังกายขับรถไปเดินเที่ยวเดินอะไรเงี้ย อย่างนี้ก็ถือว่าทำงานได้ตามปกติ
ค่ะ
นะครับ เพียงแต่ว่าอยู่ที่ความสามารถอยู่ที่ ความ อดทนของแต่ละบุคคลนะครับ บางคนแข็งแรงดีก็สามารถทำงานได้ตามปกติ
ค่ะ
เล่นกีฬาเล่นอะไรก็ได้ ยังเคยเห็นผู้ป่วยบางคนกลับไปก็ไปสามารถเล่นเทนนิสได้
ค่ะ อืมค่ะ
ตีกอล์ฟได้นะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่ากลับ คืนคนปกติไปสู่สังคมได้นะครับ
ค่ะแล้วระยะเวลาการพักฟื้นล่ะคะหลังจากที่เราทำบายพาสเสร็จแล้วเนี่ย ระยะเวลาการพักฟื้นเนี่ยนานไหมคะอาจารย์
โดยเฉลี่ยเนี่ย หลังผ่าตัดเนี่ยก็จะอยู่โรงพยาบาลประมาณเจ็ดวัน
อาทิตย์หนึ่งค่ะ
ค่ะอาทิตย์หนึ่งแล้วก็หลังจากนั้นก็กลับไปพักฟื้นต่อที่บ้านนะครับ
ค่ะ
โดยเฉลี่ยเนี่ยคนไข้ก็จะประมาณไม่เกินสองเดือนก็จะเกือบจะทำงานได้กลับไปทำงานได้แล้วนะครับ ก็อยู่ที่ความอดทนของแต่ละบุคคล
ค่ะ
บางคนสองอาทิตย์เนี่ยก็สามารถไปทำงานได้แล้ว แต่บางคนก็สองเดือนเดือนสองเดือนก็ยังเจ็บยังปวดอยู่บ้างก็
อืมค่ะ
ก็มี แต่โดยเฉลี่ยไม่เกินสองเดือนถึงสามเดือนคนไข้ก็สามารถกลับไปทำงานได้ตามปกติ
คุณผู้ชมคะนอกจากคำว่า bypass แล้วนะคะก็มีอีกหนึ่งคำค่ะที่สำหรับคนที่เป็นโรคหัวใจหรือว่าต้องได้รับการรักษานั้นจะต้องคุ้นเคยกับคำนี้เป็นอย่างดีคำว่าบอลลูนค่ะอาจารย์เกรียงไกรเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าคำว่าบอลลูนนั้นคืออะไรคะ
ครับสำหรับการรักษาเส้นเลือดหัวใจตีบนะครับใหญ่ๆก็มีอยู่สามอย่าง นะครับอันแรกก็คือการกินยา
ค่ะ กินยาค่ะ
ครับอันที่ในกรณีซึ่งคนไข้อาการยังไม่เยอะนะครับเส้นเลือดตีบไม่มากเราก็ให้กินยานะครับลำดับที่สองก็คือเรื่องการทำบอลลูนนะครับการทำบอลลูนก็คือการใส่สายสวนเข้าไปจากที่ขาหนีบนะครับสายสวนนี้ก็จะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใส่เข้าไปผ่านเส้นเลือดหลอดเลือดใหญ่ไปถึงที่เส้นเลือดหัวใจเข้าไปถึงหัวใจเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เส้นตรงนี้เนี่ยสามารถแยงไปถึงจุดที่เส้นเลือดหัวใจมันตีบนะครับเมื่อไปตีบแล้วเนี่ยมันก็จะไปลูกโป่ง
อืมค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็คือบอลลูนภาษาอังกฤษเขาเรียกบอลลูนกับลูกโป่งก็คืออันเดียวกันเอาไปขยายในจุดที่มันตีบนะครับซึ่งถ้าคนไข้เป็นไม่มากมันก็ขยายออกไปได้
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเมื่อขยายไปได้แล้ว มันก็อาจจะยังแฟบอยู่บอลลูนไปเฉยๆเดี๋ยวมันก็จะแฟบกลับมาได้นะครับก็จะมีเป็นขดลวด
ค่ะ
ใส่ไปทางสายส่วนนี้เหมือนกันไปถ่างไอ้ส่วนที่มันเสริมในส่วนที่มันบอลลูนออกไปแล้ว นะครับอันนี้ก็คือบอลลูนนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าคนที่ทำบอลลูนได้เนี่ยเนื่องจากก็มันจะได้ทำเป็นจุดๆๆๆไปเพราะฉะนั้นถ้าคนไข้ซึ่งเป็นไม่มากเป็นจุดการตีบไม่เยอะนะครับ พวกนี้เนี่ยก็สามารถทำบอลลูนได้แต่ในบางกรณีซึ่งคนไข้ที่เป็นเยอะเส้นเลือดหัวใจตีบหลายๆจุด
ค่ะ ค่ะ
ยาวๆพวกนี้เนี่ย บอลลูนไม่ไหวแล้ว
อืมค่ะ
ใส่ขดลวดไม่ไหวแล้วอย่างนี้ก็จะต้องทำการผ่าตัดนะครับซึ่งก็จะเป็นการทำผ่าตัดบายพาส
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับ การทำบายพาสนี่ก็คือว่าการที่ เอาเส้นเลือดส่วนอื่นของร่างกายไป ตัดต่อเส้นเลือดหัวใจแทนเส้นเลือดหัวใจนะครับก็คือเหมือนเปรียบเสมือนการทำสะพานลอย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้หลอดเลือดหัวใจข้ามส่วนที่ตีบไปนั่นเองนะครับ
อ๋อค่ะ
เราก็จะในปัจจุบันนี้เราก็จะใช้เส้นเลือดดำที่ขานะครับ
ค่ะ
เลาะออกไปจากขานะครับแล้วก็ไปตัดต่อเส้นเลือดหัวใจทำสะพานลอยข้ามจุดที่ตีบตรงนั้นไปได้เลยมันก็จะทำให้เลือดเนี่ยข้ามจากจุดที่ตีบข้ามไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจ
อืม ค่ะ
ส่วนที่ผ่านไปได้เลยครับ
สำหรับคนที่เป็นโรคหัวใจนะคะ สามารถทำบายพาสได้บ่อยแค่แค่ไหนในหนึ่งครั้งในชีวิตนะคะ
<laughs> จริงๆแล้ว สามารถทำได้หลายๆครั้งถ้าสภาพ
ทำได้หลายครั้ง
คนไข้เพียงพอที่จะทำแต่โดยปกติแล้วเนี่ย มักจะทำไม่เกิน หนึ่งถึงสอง ครั้ง
ในหนึ่งชีวิตเรา
ใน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 ชีวิตหนึ่งเพราะว่า จะทำได้ดีที่สุดและง่ายที่สุดความเสี่ยงน้อยที่สุดก็คือการผ่าตัดครั้งแรก
ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นเราจะทำ ครั้งแรกที่เราทำเนี่ยเราก็จะทำให้คุมไปทั้งหมดเลยนะครับก็คือเส้นเลือดส่วนไหนที่สำคัญที่จะเป็นต้องทำ
อืมค่ะ
เราก็จะทำบายพาสให้ ไปหมดเลยนะครับซึ่งกล้ามเนื้อหัวเส้นเลือดหัวใจก็จะมีเส้นหัวใจสามเส้นหรือสามระบบ
ค่ะ
นะครับเราก็จะทำให้ทั้งสามระบบนั้นเลยเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ก็จะบอกว่าทำบายพาสทำมากี่เส้นครับบอกซ้ำสามเส้นนั่นคือทำครบทุกทุก system แล้วนะครับ
ครบแล้ว ค่ะ สุดท้ายนะคะ อยากให้อาจารย์เกรียงไกรเตือนคุณผู้ชมได้ไหมคะ ว่าทำยังไงที่เราจะรักษาสุขภาพของหัวใจ ไม่ต้องมาหาหมอ ไม่ต้องกินยา ไม่ต้องทำบอลลูน หรือว่าทำบายพาส เชิญค่ะ
ครับซึ่ง สำหรับการ ลดอัตราการป่วยกล้ามเนื้อเอ่อเส้นเลือดหัวใจตีบนะครับที่สำคัญก็คงเรื่อง เอ่อการออกกำลังกาย นะครับก็ต้องพยายามทำตัวให้ฟิตอยู่เสมอนะครับ
ค่ะ
อย่านั่งกินนอนกินมากเกินไปนะครับเรื่องอาหารการกินนะครับก็ทานให้น้อยลงหน่อยนะครับ อาจจะไม่จำเป็นจะถึงกับว่าจะต้อง ลดมันลดอะไรแต่ในความเห็นของผมมีความรู้สึกว่าทานให้น้อยลงนะครับทุกๆประเภทนะครับอย่าให้มันสะสมในร่างกายมากเกินไป
ค่ะ
นะครับออกกำลังกายให้ เหมาะสมทานอาหารให้เหมาะสมพวกนี้ก็จะสามารถลดอัตราการเกิดโรคหัวใจเส้นเลือดหัวใจขาดเลือดได้ครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆ ของรายการสุขกายสุขใจกับแพทยสภาในค่ำคืนนี้ ตอนนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนนะคะ นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ค่ะ